เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 34 เรือนของหลินไห่หรูกว้างใหญ่มาก เรือนปีกฝั่งนี้เป็นพื้นที่ของอีหนิงทั้งหมด ห่างจากห้องชั้นในของหลินไห่หรูเพียงเส้นทางเดินเล็กๆ อีหนิงมาที่นี่น้อยครั้งนัก นางออกไปดูนอกประตู แม้พื้นที่จะเล็กกว่าที่เคยอาศัยในอดีตเล็กน้อย ทว่าดอกไม้พืชพรรณในสวนนี้กลับวิจิตรงดงามยิ่งกว่า มีการปลูกดอกไห่ถัง สร้างภูเขาจำลอง ด้านล่างของภูเขาจำลองยังมีสระน้ำเล็กๆ นางสามารถเลี้ยงเต่าในสระน้ำนี้ได้ อีหนิงตัดสินใจเลี้ยงดูเต่าคู่นั้นตลอดไป นางหยิบของออกมาจากเรือนของท่านย่าไม่มาก เอามาเพื่อเป็นที่ระลึกเท่านั้น นางให้เสี่ยจือยกอ่างเคลือบออกมา ก่อนจะปล่อยเต่าลงไปในสระน้ำด้วยตนเอง เมื่อเจ้าเต่าสองตัวนั้นได้สัมผัสโลกอันกว้างใหญ่ ก็ใช้เท้าเล็กๆว่ายวนอยู่หลายรอบ สุดท้ายก็ขึ้นไปหยุดพักอยู่บนภูเขาจำลอง อีหนิงลุกขึ้น ส่งอ่างเคลือบให้เสี่ยจือ เมื่อเงยหน้าก็เห็นพี่ชายสามของนางกำลังเดินเข้าไปในเรือน ด้านหลังมีบ่าวรับใช้ติดตามอยู่หลายคน มาทำห้องหนังสือให้เจ้า หลัวเซินยวนกล่าวกับนาง สั่งให้บ่าวรับใช้ที่อยู่ด้านหลังเข้าไปที่ห้องด้านข้าง เขาอยากสร้างห้องหนังสือให้นาง อีหนิงมึนงงเล็กน้อย พี่ชายสาม ข้าจะเอาห้องหนังสือไปทำอะไร หลัวเซินยวนเอ่ยเสียงราบเรียบ เจ้าต้องอ่านหนังสือเขียนอักษร หากข้ามีเวลาจะมาสอนเจ้าด้วยตนเอง หากข้าไม่มีเวลา เจ้าก็ต้องหมั่นอ่านหนังสือด้วยตนเอง บรรดาบ่าวรับใช้ยุ่งวุ่นวายกันขึ้นมา ขนย้ายหนังสือและชั้นวางเข้าไปด้านใน ยังมีพิณโบราณตัวหนึ่งวางไว้ที่ข้างหน้าต่าง ชาติก่อนอีหนิงไม่เคยเรียนพิณ ท่านย่าของนางมักรู้สึกว่าดนตรีเป็นของคนชั้นต่ำ มีเพียงสตรีในหอคณิกาเท่านั้นที่เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ดังนั้นจึงไม่ให้นางไปข้องเกี่ยว อีหนิงลองดีดสองสามครั้ง เมื่อได้ยินเสียงทุ้มนุ่ม ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่พิณธรรมดา เมื่อมองไปที่ปลายพิณ ก็พบอักษรแกะสลักไว้สองตัวว่าเต้าเยียน ต่อให้นางไร้ความรู้ แต่ก็รู้ว่านี่คือพิณที่สร้างโดยปรมาจารย์เต้าเยียน ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเวลาต่อมา เขาไปเอามาจากที่ใด พิณของปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงโจษจัน นี่ไม่ใช่ของที่พบเห็นแล้วจะร้องขอได้ อีหนิงหันไปมองหลัวเซินยวน พี่ชายสามข้าต้องเรียนสิ่งนี้ด้วยหรือ หลัวเซินยวนตอบ สิ่งนี้ไว้ให้เจ้าเล่น อีหนิงเห็นสายตาเขาดูไร้สิ่งใดเป็นพิเศษ ก็อดไม่ได้ เอ่ยปากว่า พิณตัวนี้น่าจะมีมูลค่าไม่น้อย มีมูลค่าหรือ หลัวเซินยวนครุ่นคิด ตอนที่เต้าเหยียนมอบให้ แค่กล่าวว่าตนว่างจึงทำขึ้น ให้เขาไว้เล่นเท่านั้น เขาไม่ชื่นชอบสิ่งเหล่านี้ จึงทิ้งไว้ในห้องไม่สนใจ เมื่อคิดว่าอีหนิงอาจจะชอบ จึงได้ยกมาพร้อมกัน เจ้ารู้ได้อย่างไรว่ามีมูลค่า หลัวเซินยวนมองนาง อีหนิงลอบคิด นางรู้ได้อย่างไรนะหรือ เป็นเพราะลู่เจียเสีย ต่อไปเต้าเหยียนจะมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วอาณาเขตเจ้อเจียงฝูเจี้ยน พิณของเขาเป็นสิ่งที่สามารถพบเจอได้ แต่ไม่อาจร้องขอ พี่สะใภ้ใหญ่มีใจอยากได้สักตัวมาโดยตลอด ทว่ากลับไร้วาสนา เมื่อคำนวณเวลาดูแล้ว ยามนี้ยังห่างจากช่วงเวลาที่พวกโจรสลัดวอโคออกอาละวาดในฝูเจี้ยนอีกหลายปี เกรงว่าชื่อเสียงของเต้าเยียนจะยังไม่เป็นที่โด่งดัง หากจะกล่าวไป การเชิญเต้าเหยียนลงจากเขา ถือเป็นเรื่องดีในไม่กี่เรื่องที่ลู่เจียเสียกระทำ โจรสลัดวอโคออกอาละวาด แต่เขากลับส่งพระรูปหนึ่งไปยังฝูเจี้ยน ยามนั้นเหล่าขุนนางในราชสำนักต่างพากันคัดค้านทว่าเขายืนกรานจะใช้คนผู้นี้ ต่อมาเต้าเหยียนสามารถปราบโจรสลัดวอโคได้สำเร็จจริงๆ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการออกอาละวาดของโจรสลัดวอโค พากันสร้างป้ายจารึกให้กับเต้าเหยียนป้ายหนึ่ง จากนั้นก็ดูเหมือนเต้าเหยียนจะช่วยทำงานให้ลู่เจียเสียมาโดยตลอด อีหนิงรับพิณโบราณตัวนี้ไว้ วางแผนว่าต่อให้นางไม่เรียน ก็สามารถตั้งแสดงไว้ในห้องนี้ได้ ของชิ้นนี้ถือเป็นวัตถุที่ช่วยเชิดหน้าชูตาสำหรับการจะบอกกล่าวพี่ชายสามของนางอย่างไร อีหนิงทำได้เพียงตอบว่า อย่างท่านจะมอบของราคาถูกให้ข้าหรือ หลัวเซินยวนถูกเจ้าเด็กน้อยตอบกลับ ก็หัวเราะ หลายวันมานี้อารมณ์ของอีหนิงไม่สู้ดีนัก ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวจากไป นางดูไร้ที่พึ่ง น่าเวทนา ยามนี้ไม่ง่ายเลยกว่าจะจุดประกายอารมณ์เบิกบานขึ้นมาได้ เขาจึงไม่อยากถือสานาง เมื่อจัดห้องหนังสือให้อีหนิงเสร็จเรียบร้อย เขาก็พาอีหนิงออกมา แล้วเดินไปยังเรือนของหลินไห่หรู ความมืดมิดเริ่มปกคลุมท้องนภา นักพรตยังคงดำเนินพิธีกรรมอยู่ในจวน ต้องทำพิธีปลดปล่อยน้ำและดิน มีเสียงดำเนินพิธีกรรมดังขึ้นเป็นระยะ 2-3 วันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อีหนิงรู้สึกประหนึ่งอยู่ในภวังค์ฝัน เหมือนท่านย่ายังมีชีวิต ยังคงรอนางกินอาหารค่ำอยู่ที่ห้องโถงหลักทว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว สีมามาพาบ่าวหญิงชรามารอนางอยู่ที่เรือนของหลินไห่หรู ในมือสีมามามีกล่องใบหนึ่ง นางให้อีหนิงนั่งลงตรงหน้า แล้วเปิดกล่องให้อีหนิงดู คุณหนูเจ็ด หนังสือหลายฉบับนี้คือโฉนดที่ดิน มีทั้งหมด4ชุด พวกนี้คือสัญญาซื้อขายตัวของคนในผืนนา นี่คือโฉนดบ้านเรือน ทั้งหมดมี5แห่ง 3 ใน 5 แห่งเป็นร้านค้า ล้วนเป็นสิ่งที่ฮูหยินผู้เฒ่าจัดเตรียมไว้ก่อนจากไปเจ้าค่ะ สีมามาให้นางดู ก่อนจะปิดกล่องแล้ววางไว้ในมือนาง สีมามายังหยิบกุญแจดอกหนึ่งยื่นให้ นี่คือกุญแจคลังของฮูหยินผู้เฒ่า หากท่านมีเวลาก็ไปดูเถิดเจ้าค่ะ ฮูหยินผู้เฒ่าทิ้งสมบัติไว้ไม่น้อย สีมามาพูดไปก็เสียใจไป นางสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วเอ่ยต่อ บ่าวจัดการตรวจสอบหมดแล้ว สมุดบันทึกรายการอยู่ที่คุณชายสามเจ้าค่ะ จากนั้นนางก็ลุกขึ้นยืน ก่อนจะย่อตัวลง บ่าวรับใช้ฮูหยินผู้เฒ่ามาทั้งชีวิต เดิมอยากจะติดตามฮูหยินผู้เฒ่าไป แต่บ่าวไม่รู้ว่าคุณหนูเจ็ดยังขาดคนปรนนิบัติอยู่หรือไม่ อีหนิงเข้าใจเจตนาของนางจึงรีบรั้งไว้ ข้าย่อมขาดแน่นอน สีมามา ท่านอยู่ต่อเถิด หากสีมามายอมอยู่ต่อ ย่อมเป็นเรื่องประเสริฐที่สุด นางคอยปรนนิบัติรับใช้ฮูหยินผู้เฒ่าหลัว ไม่รู้ว่าชีวิตนี้พบเห็นเรื่องราวมามากมายเท่าใด ตระหนักซึ้งถึงหลักเหตุผลต่างๆมากน้อยเพียงใด หากไม่ใช่เพราะอีหนิง หลังฮูหยินผู้เฒ่าจากไป สีมามาคงลากลับบ้านเกิด เพื่อใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายแล้ว แล้วอีหนิงจะปฏิเสธนางได้อย่างไร สีมามาก็ทำใจปล่อยวางอีหนิงไม่ได้ ประจวบเหมาะที่ข้างกายอีหนิงไม่มีบ่าวหญิงชราคอยปรนนิบัติ มิสู้ให้นางคอยดูแล เพราะนางเองก็ไม่ไว้ใจผู้อื่น เมื่อหลินไห่รู้เห็นสีมามายอมอยู่ต่อก็ดีใจ หากมีนางอยู่ บรรดาสาวใช้บ่าวหญิงชราข้างกายอีหนิง ย่อมไม่มีทางทำผิด นอกจากนี้ในตระกูลหลัวยังมีเฉินซื่อและสองแม่ลูกเฉียวอีเหนียง ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ทำให้นางรู้สึกไม่สบายใจ นางให้สาวใช้เก็บข้าวของ เตรียมจัดสำรับค่ำ หลังกินเสร็จยังต้องไปเฝ้าหน้าโลงต่อ อีหนิงกำลังคิดถึงสมบัติเหล่านั้นที่ท่านย่าทิ้งไว้ให้ ในเมื่อท่านย่าทิ้งไว้ให้นาง นางก็ต้องจัดการให้ดี เพียงแต่ไม่รู้ว่าควรมอบให้ผู้ใดจัดการ จึงจะเหมาะสม ที่ผ่านมาล้วนเป็นท่านย่าจัดการด้วยตนเอง นางมองคนที่กำลังกินข้าวข้างกายนางเงียบๆ พี่ชายสามของนาง ภายในห้อง หลัวเซินยวนวางถ้วยน้ำชาลง เลิกคิ้วเอ่ยถาม ให้ข้าช่วยดูแลหรือ อีหนิงผงกศีรษะ นางเปิดกล่องออก พินิจมองอย่างละเอียด เป็นกระดาษแผ่นบางๆหลายแผ่น หากไม่ใช่เพราะในเวลานี้ นางไม่สะดวกดูแล ด้วยอุปนิสัยของนาง การเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้กับตัว ย่อมทำให้สบายใจมากกว่า แต่แน่นอนว่าหากได้หลัวเซินยวนคอยดูแล นางก็วางใจเช่นกัน นางสำทับเพิ่มเติม พี่ชายสาม ท่านช่วยข้าดูแล ส่วนข้าจะคอยเรียนรู้งาน แต่เมื่อข้าถึงวัยปักปิ่นแล้ว ท่านต้องคืนให้ข้า หลัวเซินยวนหลุดเสียงหัวเราะ เจ้าเด็กนี่คิดอะไรอยู่ คิดว่าเขาโลภอยากได้เงินของนางหรืออย่างไร อีหนิงเห็นรอยยิ้มของเขาส่อถึงความในไม่ชัดเจน ในใจก็ลอบคิดว่าประโยคนั้นของตนอาจฟังดูคลุมเครือ นางกลัวเขาเข้าใจผิด จึงรีบกล่าวอีกประโยคโดยพลัน ท่านอย่าได้เข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าข้าเกรงว่าท่านจะโลภอยากได้เงินของข้า เพียงแต่ต่อไปเมื่อท่านสอบได้จิ้นซื่อ ก็จะมีภารกิจติดพัน หากเอาเรื่องเหล่านี้มารบกวนท่าน คงดูไม่ดีนัก นางยังพูดต่ออีก ผลกำไรจากร้านค้าและผืนนาเหล่านี้ ข้าจะแบ่งให้ท่านสามส่วน หลัวเซินยวนกล่าว ให้ข้าช่วยเจ้าย่อมได้ทว่ากำไรไม่อาจปันผลเช่นนี้ ผลกำไรทั้งหมดจากร้านค้าและผืนนาต้องเก็บไว้ที่ข้า หากเจ้าต้องการใช้เงิน ค่อยมาเอาที่ข้า เมื่อเจ้าเติบใหญ่แล้ว ข้าจะมอบทั้งหมดคืนให้เจ้า จะให้ยามนี้คงไม่ได้ เมื่อนึกถึงการใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยของอีหนิงในอดีต เขาก็กลัวว่านางจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโดยไม่ยั้งคิด หลัวเซินหยวนคิดว่าเป็นการเหมาะสมมากกว่า หากไม่มอบเงินให้นางในเวลานี้ อีหนิงหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ดูเอาเถิด นี่ก็คือข้อเสียของการเป็นเด็กน้อยทว่าเมื่อใคร่ครวญแล้วก็รู้สึกว่าสมเหตุสมผล เงินมหาศาลเช่นนี้ หากเก็บไว้ที่นางคงไม่ค่อยปลอดภัยนัก ในเมื่อราษฎรเดิมไร้ความผิด แต่เพราะมีหยกติดตัวจึงต้องโทษ สีมามาเอ่ยขึ้นจากด้านข้าง คุณหนูเจ็ดบ่าวเห็นว่าคุณชายสามกล่าวได้ถูกต้อง หากยามใดท่านต้องการใช้เงิน ค่อยไปขอจากเขาก็ได้แล้ว สุดท้ายอีหนิงจึงตกลง นางส่งกล่องให้สีมามาช่วยเก็บให้ตน ก่อนจะส่งกุญแจให้เสี่ยจือ วางแผนจะไปดูสมบัติที่ท่านย่าทิ้งไว้ให้นาง สีมามากล่าวกับหลัวเซินยวน หูหยินผู้เฒ่าเพิ่งจากไป บรรดาผู้ดูแลเหล่านั้นต้องมาเคารพศพ บ่าวจะพาพวกเขามาพบท่าน ต่อไปก็ให้ท่านเป็นคนดูแลจัดการ พรุ่งนี้บ่าวจะให้เข้าพบท่านที่ห้องโถงด้านข้างเป็นอย่างไรเจ้าคะ หลัวเซินยวนมองอีหนิง ก็พบว่านางกำลังจับจ้องเขา ดวงตากลมดำขลับเอ่อล้นไปด้วยความคาดหวัง พรุ่งนี้ยามบ่าย หลังข้าไปพบแขกกับท่านพ่อแล้วจะเข้าไป หลัวเซินยวนพูดกับสีมามา เมื่ออีหนิงได้ยินเขาตอบตกลง ก็รีบดึงแขนเสื้อของหลัวเซินยวน กล่าวด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นก็ขอบคุณพี่ชายสามแล้วเจ้าค่ะ นางมักเชื่อใจเขาอย่างประหลาดอยู่เสมอ หลัวเซินยวนมองมือเล็กของนางที่ดึงตน ในใจก็ลอบครุ่นคิด หลังจากพี่ชายสามจากไป สาวใช้ก็ยกน้ำอุ่นมาให้อีหนิงล้างเท้า อีหนิงมองสีมามา ซึ่งกำลังจัดที่นอนให้นาง ก็รู้สึกว่าภาพที่ไม่คุ้นเคยนี้ช่างคุ้นตา แม้ท่านย่าจะจากไปแล้วทว่ายังคอยปกป้องนางอยู่ตลอดเวลา อีหนิงนอนบนเตียง มองเพดานด้านบน ยามนี้นางไม่อาจทำตัวเป็นเด็กได้อีกต่อไปแล้ว นางหลับตาลงเงียบๆ จิตใจค่อยๆเข้าสู่ความสงบ เช้าวันต่อมา เสี่ยจือปรนนิบัติอีหนิงอาบน้ำแต่งตัว นางยังคงสวมชุดไว้ทุกข์ เกล้าผมมวย จากนั้นจึงไปกินอาหารเช้าที่เรือนของหลินไห่หรู สาวใช้จัดวางโจ๊กเนื้อขาว ขนมเปี๊ยะน้ำผึ้ง และหัวไชเท้าดองแห้ง หลินไห่หรูกลัวว่านางจะไม่คุ้นกับอาหารที่นี่ จึงเตรียมของว่างให้อีกหลายอย่าง เป็นเกี๊ยวน้ำห่อกุ้งเนื้อใส ซาลาเปาไส้ถั่วแดง ถ้วยของอีหนิงมีอาหารกองทับกันจนเกิดเป็นภูเขาขนาดย่อมๆ ระยะนี้เจ้าผายผอมลง กินให้มากหน่อยเถิด หลินไห่หรูยิ้มพางเอ่ย ก่อนจะสั่งให้สาวใช้รีบไปยกแป้งนึ่งพุทราที่เพิ่งนึ่งเสร็จเข้ามา อีหนิงชอบกินสิ่งนี้ เพียงแต่เจ้าสิ่งนี้มีกรรมวิธีทำยุ่งยาก ปกติจึงไม่ค่อยทำให้กินบ่อยนัก ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่อีหนิงกินข้าวที่เรือนของนาง อย่างไรก็ต้องให้เด็กน้อยได้กินแต่ของดี หลัวอีเหลียนพาเซียนเกอเข้ามาคารวะหลินไห่หรู นางก็สวมชุดไว้ทุกข์เช่นกัน หลายเดือนมานี้ดูเหมือนจะสูงขึ้นเล็กน้อย ดวงหน้าเล็กงดงามพร่างพราว นางกับเซียนเกอคารวะหลินไห่หรู หลินไห่หรูรับคำเสียงหนึ่งด้วยสีหน้าเรียบเฉย อีหนิงเงยหน้าขึ้นมอง แต่กลับไม่พบร่างของเฉียวอีเหนียง เป็นอนุแต่ไม่มาคารวะนายหญิงประจำบ้านได้หรือ นี่ไม่ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนเอาเสียเลย นางจึงเอ่ยถามหลัวอีเหลียน พี่หญิงหก อีเหนียงไม่มาด้วยหรือเจ้าคะ หลัวอีเหลียนทอดถอนใจ เมื่อวานท่านพ่อโศกเศร้ามาก อีเหนียงวุ่นวายอยู่กับการปรนนิบัติท่านพ่อ ตื่นมาตอนเช้าจึงรู้สึกไม่ค่อยสบาย นางยิ้มแล้วพูดต่อ ท่านย่าจากไปแล้ว น้องสาวเจ็ดย้ายมาอยู่กับท่านแม่ เห็นทีต่อไปคงต้องมาเยือนที่นี่บ่อยๆ ข้าต้องกล่าวต้อนรับน้องสาวเจ็ดแล้ว เรือนฝั่งประจิมนี้ข้าคุ้นเคยยิ่งนัก ต่อไปหากน้องสาวเจ็ดต้องการสิ่งใด อยากเล่นอะไรก็มาหาข้าได้ อีหนิงกล่าวขอบคุณ ประจวบเหมาะกับเวลานี้ สาวใช้ยกแป้งนึ่งพุทราที่เพิ่งนึ่งเสร็จเข้ามาพอดี เซียนเกอที่ยืนอยู่ข้างกายหลัวอีเหลียนเห็นเข้า ก็ดึงแขนเสื้อของหลัวอีเหลียน งองแงจะกินให้ได้ เซียนเกอจะเอาแป้งนึ่ง เซียนเกอจะเอาแป้งนึ่ง ปกติหลินไห่หรูไม่ชอบสองพี่น้องนี้สักเท่าไหร่ แป้งนึ่งถาดนี้นางเตรียมไว้ให้อีหนิงโดยเฉพาะ ไม่อยากแบ่งปันให้พวกเขา ถ้าว่าอย่างไรเซียนเกอก็ยังเด็ก หลินไห่หรูให้บ่าวหญิงชรายกถาดมา นางแบ่งก้อนหนึ่งให้เซียนเกอ อีหนิงเองก็ไม่สนใจ ต่อให้นางชอบ แต่นางโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะไปถือสาหาความกับเด็กน้อยได้อย่างไร แต่เซียนเกอเห็นดังนั้นกลับไม่พอใจ ในเรือนของเฉียวอีเหนียง ของที่เขาชอบกิน ต้องยกให้เขาทั้งหมด กระทั่งส่วนของหลัวอีเหลียนก็ยังต้องยอมยกให้เขา แล้วจะแบ่งให้เขาเพียงก้อนเดียวได้อย่างไร เขาโวกเวกโวยวายเสียงดัง เซียนเกอจะเอาทั้งหมด เขาเดินเข้าไปหลายก้าว อุ้มทั้งถาดมาไว้ในอ้อมกอดของตน หลัวอีเหลียนเห็นน้องชายเป็นเช่นนี้ก็ยิ้มจนใจ ท่านแม่โปรดอย่าถือสา น้องชายยังเด็กนัก หลินไห่หรูเกือบจะกระแทกตะเกียบลงบนโต๊ะ นี่เป็นสิ่งที่นางสั่งให้ห้องครัวเตรียมให้อีหนิง ตั้งแต่เช้าตรู่ อีหนิงยังไม่ได้กินสักชิ้น เซียนเกอเป็นที่รักของบ้านรอง ไม่ว่าผู้ใดก็ต้องเอ็นดูเขา ถ้าว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งถูกตามใจ จนเสียนิสัยแล้ว ด้านนอกมีเสียงสาวใช้รายงาน กล่าวว่าในท่านรองมาแล้ว เมื่ออีหนิงได้ยินก็วางถ้วยในมือลง รีบคลี่ยิ้มพลางเอ่ย หากเซียนเกอชอบ เช่นนั้นก็ให้เจ้ากินทั้งหมดดีหรือไม่ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องแย่งชิง มานั่งดีๆเถิด พี่หญิงเจ็ดยังมีโจ๊กเนื้อขาว เจ้าเอามากินด้วยกันดีหรือไม่ เซียนเกอไม่ชอบพี่หญิงเจ็ดที่ไม่คุ้นเคยผู้นี้ เขาส่ายหน้า ข้าไม่ชอบกินโจ๊ก ข้าไม่ชอบท่าน และก็ไม่อยากนั่งข้างท่าน ประจวบเหมาะกับที่หลัวเฉิงจางเดินเข้ามาพอดี เด็กๆคารวะเขา เขาชำเลืองมองเซียนเกอที่กอดถาดขนมเอาไว้ ขมวดคิ้วมุ่น เซียนเกอ เจ้ากำลังทำอะไร พี่สาวแบ่งโจ๊กให้เจ้ากิน เจ้าไม่เอาก็เพียงบอกว่าไม่เอา เหตุใดจึงต้องกล่าววาจาเยี่ยงนี้ อีหนิงเพิ่งจะสูญเสียท่านย่า ยามนี้เพิ่งย้ายมาอยู่กับเขา ตอนที่อยู่ด้านนอกเมื่อครู่ เขาได้ยินเสียงสุภาพสงบเสงี่ยมของอีหนิง ดูมีความห่วงใยในตัวของน้องชาย ในใจเขาก็อิ่มเอม คาดไม่ถึงว่าแม้เซียนเกอจะอายุยังน้อย แต่กลับกล่าววาจาทำร้ายจิตใจผู้อื่นเช่นนี้ อีหนิงคล้ายไม่ใส่ใจ พูดเสียงเบา ท่านพ่ออย่าได้กล่าวโทษน้องชายเลยเจ้าค่ะ เขาอายุยังน้อย จึงพูดจาแถนตรงไปหน่อยเท่านั้น ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเพิ่งจากไป ในใจหลัวเฉิงจางยังคงเศร้าตรม อีหนิงดูโดดเดี่ยวน่าเวทนา เขาย่อมรู้สึกปวดใจขึ้นหลายส่วน เขานั่งลงพลางกล่าวกับเซียนเกอ หมัวมัวของเจ้าเคยสั่งสอนหรือไม่ ว่าควรปฏิเสธผู้อื่นอย่างไร รีบขออภัยพี่หญิงเจ็ดของเจ้าเสีย เซียนเกอมองบิดาที่ชอบอุ้มตน รักใคร่เอ็นดูตนมาโดยตลอดทว่าบัดนี้กลับเริ่มแสดงอารมณ์ขุ่นมัวกับตน ก็พูดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ยินดีนัก ขอบคุณพี่หญิงเจ็ดขอรับ ก่อนมาที่นี่เซียนเกอกินข้าวมาแล้ว จึงไม่อยากกินโจ๊กของพี่หญิงเจ็ดแล้ว เมื่อครู่นี้ต้องขออภัยพี่หญิงเจ็ดด้วยขอรับ หลัวอีเหลียนเห็นท่าทางเช่นนั้นของน้องชาย ก็ปวดใจเล็กน้อย นางกับเฉียวอีเหนียงเอาใจเอ็นดูเซียนเกอ ดุจสมบัติล้ำค่า จึงกล่าวเสียงอ่อน ท่านพ่อ ช่วงนี้เซียนเกอกำลังโศกเศร้า เพราะเรื่องของท่านย่า หลังข้ากลับไปจะอบรมสั่งสอนเซียนเกอ ให้รู้จักมารยาทในการพูดจาแน่นอนเจ้าค่ะ เมื่อเห็นว่าเซียนเกอขอโทษแล้ว ทั้งหลัวอีเหลียนที่เชื่อฟังรู้ความมาโดยตลอด ก็เอ่ยปากแล้ว สีหน้าของหลัวเฉิงจางถึงได้ผ่อนคลาย เขาให้สองพี่น้องออกไปก่อน ขณะที่หลัวอีเหลียนกำลังจะจากไป ก็ปลายตามองอีหนิงคราหนึ่ง อีหนิงกำลังคีบเกี๊ยวน้ำใสกินด้วยแววตาเรียบเฉย ไม่ได้มองนางสักนิด กิริยามารยาทของเซียนเกอก้าวร้าวเช่นนี้ทว่าบรรดาสาวใช้บ่าวหญิงชราข้างกายหลินไห่หรูกลับไม่เอ่ยสิ่งใด เห็นทีคงคุ้นชินกันเสียแล้ว มิน่าเล่าถึงได้กล่าวกันว่าเฉียวอีเหนียงเป็นที่โปรดปรานนัก หลัวเฉิงจางนั่งลงข้างกายอีหนิง สาวใช้จัดเตรียมถ้วยตะเกียบให้เขา เขาเอ่ยถามนางด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าอยู่ที่เรือนของหลินไห่หรูสบายดีหรือไม่ อีหนิงผงกศีรษะ ท่านแม่ดีต่อข้านัก ทั้งยังทำแป้งนึ่งพุทราให้ข้าด้วยเจ้าค่ะ ข้าชอบท่านแม่ คำเยินยอของเด็กน้อยคือสิ่งวิเศษที่สุด หลัวเฉิงจางเห็นอีหนิงอารมณ์ดีก็ลูบศีรษะนางอย่างโล่งใจ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ